เอาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของไม้คาบกันอีกแล้วนะครับนะก็มาเป็นคลิปบ้างนะเออก็สามีแบบว่าตารางคลิปแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่ปกช่องของ youtube ผมนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเคลียร์บอกว่าอะไรเคลียร์ป่านี้ไปสักพักเลยต้องกว่าเทพเกิดนะถ้าเกิดเทพเกิดผมก็จะได้เอาไม้ส่วนนี้ไปใช้อ่ในอนาคตเว้ยเพราะว่าผมจจะต้องใช้ไม้จำนวนหนึ่งเว้ยเออเบดมาดิเวดิมาดิ เออเออแ<ป>โอเคนะฮะก็เหนื่อมีอยู่ประมาณนี้โอเคได้อยู่นะก็ระหว่างรองมีวเกิดผมก็ได้เดินทางป่าไปพอสมควรเลยแหละนะคิด,ดว่าน่าจะน่าจะประมาณนั้นนะ่ะนะฮะเออซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับอะไรดีในแถวเนี้ยก็นะเอเอทำาบบนี้ไปเรื่อยนะใครมีข้อเสนอข้อแนะนำก็บอกบอกกันได้นะครับนะแล้วก็เอกอกดดูนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยเลยละกันนะครับนะเออ เพื่อเป็นกำลังใจนะเออริงแหละนะผมพูดผมพูดจร่งๆนะก็ใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับไอ้บอกว่าพาร์ทได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้กันบอกกันได้แล้วเพราะเพราะผมก็ไม่รู้ทำมาอะไรแล้ว<ๆ>นะจริงนะเออเอออ่าเฮ้ยนี่ไม่โอก๊กเออแต่แต่ทำไมมันอยู่นี่วะเออช่างมันเนาะเออเราจะไม่สนใจสีไม้อาจจะดูโง่ๆหน่อยนะนี่สีของบล็อกไม้อะไรงี้เนี่ย ไอ้ใบไม้นะาจะดูโง่ๆหน่อยก็ทน,ทนไปนะเออ,อโอเคซึ่งนะครับนะคลิปนี้ลงแล้วก็อย่าลืมมาดูพรุ่งนี้ด้วยนะครับตอนประมาณ4ี่โมงเย็นจะมีไลฟ์สดนะครับของโปเกมอนนะครับนะก็ประมาณ4ี่โมงเย็นถึงประมาณหกโมงนะครับเออมาดูก็ได้นะมาปั่นผมได้เออ <c oughs> นะจ๊ะเอออ่าโอ้เยอะจัง่บไมผมคิดว่าน่าจะเอาไม้เนี้ยไปทำอ่ออย่างอื่นอย่างเช่นอะไรสร้างบ้านนะคิดว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะสร้างบ้านทุกทที่แบบทุกๆที่แบบเป็นแบบว่าอะไรอ่าที่เราอยู่อยู่นะฮะเราก็จะได้บอกว่าครั้งหน้ามาเราก็จะได้ดูว่าเออโอเคสดใสหน่อยโอเคว่าวันนี้กูบีบ้านเนะอะไรนี่นะได้ดูดีหน่อยไม่ใช่บอกว่ามาแล้วอาศัยบ้านเอ c ซอย่างงี้นะฮะอย่างนี้ไม่เคยดีเด้อนะฮะอ่าแล้วก็วันนี้เราเก็บเบลวันนี้ดีกว่าไอ้นี่ยชินชินหรอชินเด้อ อะไรสักอย่างแนละ้วเรียกว่ากระต่ายแล้วกันนะ,ะเรียกว่ากระต่ายกระต่ายไฟนะฮะเออเก็บเบลกระต่ายไฟถ้าถึงเบีวห้าสิบแล้วกันเนาะล้วก็ค่อยจับคลิปเนะาะตัดไม้ไปแล้วก็ดีไปแล้วทำไมก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้วอ่ะตัดไม้ช่างมันดีกว่าผมไปเก็บเวลดีกว่านะเออเสียงนกไฟแนละ้วสำหรับรถไฟไปดูในที่ไฟ้สดนะครับในพาร์ทที่ห้าหรือหกอะไรสักอย่างนะไปดูได้ไปดูได้นะเออหลายคนก็อาจจะดูแล้วล่ะนะเออ ตัวตัวตัวนี on ้หฮ้ยมาวะนี่อาหารโอเคมีน้อยโอเคปุ๊บปๆ๊บป๊บบอยพวกเทพเลยพวกนี้นะพวกวากเนียหรือด็อกไฟผมจะไม่ใช้ละกันช่วงนี้นะเอออันนี้ไม่ใช้วะไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ใช้ช่างมันนะฮะเอสีเหลืองว่ะไอดอกขนแกะสีเหลืองด้วยเพิ่งเห็นเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยแหม ด,ดด,ดหนังนะฮะจะเป็นมากๆพอๆกับอ่าใยบายมงมุมเลยซึ่งนะยอดเอาไปทำเป็นกระเป๋าได้นะครับนะอือลงมดกระเป๋าแล้วก็ต้องดีๆหน่อยนะเออ,นะอ,อ,นบบอนะวิ่งกระเบนกระเบอะไรนี่อือแจ็ควิ่งของดีว้าวนะฮะเออมาดิเออวันนี้ผมจะหาบอสด,ด้วยนะนะหาบอสตี บอสโทเทมเอ้ยบอสทุกบอสอะไรแบบที่คิดว่าเราได้จะชนะนะ,ะ <S <S ฮะนี่แาวนี้มันดีเลยแาวนี้แาวนี้มันดีมันมีไม่มีพวกเรื่องตำกําเนี่ยโอโ้โหเนี่ยเสียงหมีตัวนี้น่าคิดถึงจริงๆเลยถ้แ,แต่ซีรีส์ก่อนนะซีรีส์ก่อนแล้วนี้ก็จับนะแต่ซีรีส์นี้อาจจะไม่จับนะเพราะว่ามันดูกระโปงเกินไปนะซีรีส์นี้ผมจะจับแต่ตัวที่มันเทพๆแล้วหรือว่าจับไม่ให้หมดทุกตัวบอลเลยนะที่ที่ผมยังไม่มี ขาปพูดด้วยบอลยังไม่มีเลยด้วยแม่พาร์ตละตัวอะไรอย่างงี้ไหมแปดร้อยพาร์ทโอ้เก้าร้อยพาร์ทดิคือจับพาร์ตละตัวนะครับต้องประมาณว่าเก้าร้อยพาร์ทอ่ะซึ่งตายเหอ,อะนันแหละจริงๆเก้าร้ 900, 000, อยพาร์ทอ่ะนะครับอืมโอ้ว้าวเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไฟพัรเลยนะบัตรไฟนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย เจจนะฮะเออดูเช็คสปอร์ที่ดูนะครับว่ามิวทูเนี่ยเอ้ยมิวมิววันนะมันเกิดที่0.08%นะครับนะเออซึ่งยากชิบหายนะเฮ้ยสิกาเซลว้าวนะซึ่งไอ้สลามนะครับผมหายังไม่เจอเลยเว้ยที่นี่มันไม่มีดอกนะฮะเออซึ่งหายากมากสลามนะเออหมดแล้วเว้ยท่าหมดท่าหมดนะฮะเออให้ดูที่ที่ ไม่ใช่เหมือนขนเกาลัดเลยเมื่อกี้เออเบลอเบลอเบลอนี่แท็กเหมือนเหมือนหลังบ้านเหมือนหลังบ้านผมแบบว่าอะไรกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะยินเสียงหรือเปล่านะนะเออเมื่อกี้เหรอวะจะไปคิดไปเออแท็กหนังมาตอนนี้หนังเริ่มแบบว่าเยอะกว่าที่และใหญ่บางม,มุมแล้วนะอย่างมุมรู้สึกข,ขาดแขนแล้วช็อกเลยอืมเพราะตัวเนี้ยมันมีหมีอ่ะหม,มีเกิดปุ๊บปับ๊บอะไรได้บดไอศ์รีมอ่ะ ไอซ์ครีมระวังละลายนะจ๊ะไอซ์ครีมมันละนล,ะละายนี่ร่างสองมัง้งน่าจะร่างสองเลยร่างหนึ่งเป็นอันเดียวนะฮะโคนโคนเดียวไอติมลูกเดียวอันนี้มีสองลูกไงน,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 นะถ้าจะไม่ผิดอ่ะนะครับอืมมาไามมาถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่าไอเจ้าเนี่ยมันจะแพ้น้ำเว้ยนะถ้าจะไม่ผิดไอตัวเนี้วถ้าจะไม่ผิดเดียวผมไปดูในเมฆมานะครับนะฮะนะฮะเออ เฮ้ยหมีพี่หมีพี่หมีนพี่หมีนอะ่ะพี่หมีนมาดีมามาดูตอบจระึ้งลอดแต่บ,บุกคิดไปเฮ้ยเออตายไปทำไมมันไม่ค่อยๆลดดูวะไอ้นี่หาบาอ่ะหาบอ่ะไฟบอเราอ่ะไฟโอ้โหมีเข้าเลยว่ะเออเหล็กนอแน,น,น่เหล็กโอ้เข้าเข้าแต่บ,บุกคิดเข้าเลยแม่ไปช่างไม่ได้ฮ้ยฮิยเฮ้ย ดีเราอะแม่ตีดิตีดิไม่ค่ะไม่ต้งวนเลยดิเออแบ๊ก <Back. S 1> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจนเจนดูดอิ่งอะไรเพื่อนอสวยอ่าผมเห็นอย่างนี้แนละ้วมันดูขัดถูกตาเนี่แนหะลงแรกแรกนะฮะเราไปเป็นแบบว่าแท่งเดียวอันเดียวนะฮะอืมขับไปโอเยเย้เนานะฮิวอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่ใช่ฮิวตรงนี้ นี่น้ำอยู่22อันแล้วกับอันนี้อีกประมาณ23วันนะครับอือนอืนอ,อนี่วิ่ฮิวบาฮิววันนี้นะ่าจะเอากระต่ายของเรารมาณวลเออเท่าไหร่ดี50นะฮะเออซึ่งทุกคนนะครับสามารถร่วมกิจกรรมหอผมได้ไว้เป็นว่าอะไรเปลี่ยนชื่อโปรยมอนไวยอยากให้เป็นอะไรขอแบบไม่ใช่การเมืองกับมหากษัตริย์นะครับไม่ใช่ศาสนาด้วย นะเออพูดไวไป,ปกินน้ำลายแทบไม่ทันนะครับประมาณนี้เนาะเอออยากให้ตั้นเป็นอะไรเอออะไรต่ออะไรเออนะที่จะตายเป็นเป็นอะไรก็ได้เออขอแบบเป็นชื่อแบบว่าไม่ใช่การเมืองกับพระมหากษัตริย์นะครับไม่ไม่เอาอย่างนั้นนะเออไม่เอาเหยียดศาสนาด้วยนะครับนะเออโอโอโอเนี่ยนะอาซึ่งก็มีอระมาณนี้เลยประมาณหกตัวยังมีในค้างอีก ที่ที่ไม่ได้ใช้เออเป็นล้านเลยว่ะในคังอะไรเนี้ยเออเออเออชุยนะช่างมันเถิงนะเราพาไปดูในคังของเปอร์กมอนแล้วกันนะอะไรคนอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดนะฮะนี่เลยนี่ในคังมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีโลตอมเอ้ยอะไรเอ้ยก็โลตอมสองตัวนะครับแล้วก็มีแชมเบอร์อะไรชาชาเมรลอนใช่ไหมแล้วก็ต่างต่างเนี้ตัวนี้คิดว่าจะปั้นอยู่ในแต่ก็ ธาตุไฟผมเยอะเกินไปเราจะมีทั้งไฟเยอะแล้วก็วอลเคนนี่เล่นนะถึงมันจะไม่มีท่าไฟเลยมีแค่ท่าเดียะท่าเดียวนะครับนะเออซึ่งก็นกไฟผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะบอกไว้ก่อนอก็กล่าว่าจะเอาออกจากทีมนะครับนกไฟแล้วก็เอามาเป็นลิซัดดอนแทนนะครับเพราะมันแปลงร่างเป็น x y ได้เปะวะเออ x y แหละ x y เนาะแต่ว่าเหรียญเออเป็นเส้เหรียญน,นะครับมันเป็นลูกแก้วลูกแก้วเรายังไม่มีเลยซึ่งนั่นแหละเคยตีไปสองสามรอบ ไม่ตายนั่นแหละอืมให้นัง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 ไม่ใช่นี่เคอนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนท่าใช่ไหมอืมเนี่ยมันต้องมีนี้ด้วยนะแต่ซึ่งผมไม่มีอยากมีเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้อืมเออสวยเก็บมาได้แลนวกันเนาะหนังกระต่ายสามารถคาเป็นกระต่ายได้เอะหนังวัวได้เออนะหนังตื่นเอาหนังกระต่ายไปคาเป็นกระต่ายได้นี่มันเป็นยังไงวะเนี่ยเย่เลยล่ะกันเย่ อเบล12เหรอเทพเกิดประเด็จอยากรู้สึกอยากให้เทพเกิดแบบมากมาก,มากที่สุดนะหรือแท็กอืมเดี๋ยวพัฒน,นาน,ะะน้วยครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บเบล,เก,ลกระดอสของเราดีวกว่านะเออโอ้เบล4.0มาไหมมาไหมาเออนะพันหน้าเดี๋ยวผมจะมาเฮ้ยเดี๋ยวใน live stream อาจจะมาเก็บเวลไอกราดอสหรืออะไรต่างๆเนาะเออ ซึ่งคอยติดตามดูเอาละกันนะครับในไลฟ์สดนะมาพูดคุยกันได้โอ้นั่นมันนั่นมันไก่ธรรมดาเนี่หว่านกธรรมดานะเออแม่บินไปสิเฮ้ยตัวรีมูฟท่าดูสิเกดดอสเอยไม่ใช่เออเกดดอสถูกแล้วนะเอ่อถ้าอะไรดีมันก็ไม่มีเลยท่าอะไรบอกว่าถูกใจผมเลยนะนะ่มันไม่มีท่าอะไรถูกใจผมเลยเออเดี๋ยวได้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 ฟเยอไฟเจอไฟเจอบินแอทแทก อันนี้ผมใส่ท่าไม่เป็นนะบอกผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมใส่มั่วเอานะท่าไหนแรงผมก็ยัดยัดใส่ไว้แค่นั้นแหละนะครับอืมอืมซึ่งช่างมันนั่นเก็บเวลต่อดีกวยจะเวล์ห้าสิบแล้วนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอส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 ทัวรเลยบอสโทเทมนะอ่าตอนนี้ช่างมันก่อนนี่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 วะโอเคบอสโทเทมมาโอเคมาบอสโทเทมตัวอะไรเออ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 มามามา มามาตัวนาคใช่ไหมเนี่ยเหมือนเหมือนมันเหมือนกับตัวนาคเลยนะนี่อืมอืมอืมติดไฟไปซิเบลนเนอะเบลนจะเปล่าเบลนส์อือรื่องหลอดแล้ววะทุกคนทุกคนครับเครื่องหลอดแล้วครับทุกคนผมด้วยมันด้วยเนะี่ยอื้มอืมเฮ้ยจะตายถ้าเดืดตายแล้วมันจะดอกอไปแล้วเลยขอมาสเตอร์บอลอ่ะนี่แหละผมขอทุกครั้งเลยที่ตีบอลนะนะ ราะว่าอะไรล่ะผมไม่เคยได้เลยไงล,ล่ะเนี่ยถึเถงเจอดอกไฟมันขนาดจัดเลยนะจริงๆเออออโอ้โหตีมันสวยอันนี้ผมไม่ได้ต้องการเลยเว้ยมีอยู่2อันอยู่แล้วที่บ้านนะฮะเอาไว้ทำเป็นนกสายฟ้ากับนกก็ดีได้อ่นกฟิซเซอร์ได้นะเป็นนกสําแข็งนะมันทําได้แต่มันไม่ได้ต้องการนะนะเออ่องนี้ล่างสองนะถ้าล่างสามเป็นอีกแบบหนึ่งนะตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดเยียม ถ้าจะาผีครัมาเห่ามาเห่ามาเห่าแม่โอ้เห่าดังเลยได้ยินก็ลำลำคาญก็ขออภัยด้วยเลยแล้วกันนะครับนะหมาแม่งเห่าไม่รู้เพราะอะไรนะอืมอ่าโอเคเอ้ถึงผมรอให้หมามันหยุดเห่าก่อนแล้วกันนะโอเคนะเออนะโอเคแนละ้วผมนะก็นะหมาแม่งเห่าเพราะว่า มีเด็กน้อยเดินผ่านหน้าบ้านนะบ้านในบ้านผมเนะี่ยเป็นในหมู่บ้านนะเออซึ่งนั่งเล่นอะไรอะไอตัวนองเท้าแบบมีล้อป็นเรียกว่าอะไรนะอ,อ,อะไรสักอย่างนะเออ,น,น,เเอนั่นแหละนั่นแหละเล่นไปเล่นมาหมาแม่งเห่าหมาบ้านผมมีอยู่สี่ห้าตัวแล้วมันจะไปลอ่อแบบว่าให้หมาเห่าเห่าจีกัดจันกัดจดีคึออะไรก็ไม่รู้นะก็เลยนี่เออนะ ในล,ลำคาลเป็นประจำเลยไบยอือท่นี้มีตัวอะไรบอนี่นี้เป็นป่าป่าหนึ่งนะฮะก็เออป่าป่าได้สวยมากป่าป่าสวยป่าสวยนะผมชอบไม้มากกับต้นดีไซน์แบบนี้นะเฮ้ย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 ตัวนี้จับดีกว่าว่ะตัวนี้ตัวนี้ผมน่าจะจับนะฮะเอออืมป่าตีปกติ ผมว่าไม่ให้มันตายง่ายปลาที่สุดนะดค่อยๆตอเลือดไปนะ้ไปรีไปรีไปรีโอเคค่อยๆตอไปได้อีกสักทีได้อีกสักทีหนึ่งนะอีกสักทีนิดเออคลีอ่ะครีนะครับโอ้โหครีครีแตกเอลยโอ้แย่จัดเลยโอ้อันนี้เป็นน่าบางคนเป็นแฟรี่กับผีนะถ้าจำไม่ผิดนะไอ้เยี่ยวถ้าจำไม่ผิดมากี่รอบแล้ววะ <c oughs> จริงๆถ้าจำไม่ผิดนี่กี่รอบแล้วแม่ ตัวนี้ก็บอสคิดว่าน่าจะบอสตอนนี้ยังไม่เห็นเนี่ยแถข้างบนนะฮะเออเออไงล่ะไงล่ะเออเออไงกูเนี่ยขึ่งหลอดแล้วเนี่ยดีเฮนีเฮที่นี่เะอืมเอาตัวเอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยนะตัวนี้ดีกว่าแล้วดูสู้ง่ายกว่าเยอะนะเออดีแหละตัวนี้แหละสู้ง่ายกว่าเยอะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออที่นึง ทีนี้ีด้แล้วที่เนี่ยเออแต็กโอ้หินเมกาเขาหัววิทเทอร์สเกลิตันเอามาทำอะไรเอ่ยเอามาทำทำนี่เหรอฮะวิทเทอร์สเกลิตันน่ะเอามาสู้กันหรือมึนก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะเขาไม่ต้องการนะเนาะวิทเทอร์อะไรเดนเทอร์สตาร์แล้วมันไม่สาระมากเลยในในเทอริตาร์นะจะสู้ได้ปะเออว่าแล้วเออเรือยแค่เนี้ว่าแล้วเออว่าอะไร พิュ่ว,ๆๆว,วอ่ะพิว่วพิュ่วพิュ่วต้นมาาไม้ต้วนี้ลำคานมากเลยหน้าตัดทิ้งนอนะอืออื้มโอเคตันหนึ่งขออนุญาตลับก็อีหน่อยหนึ่งเลยแล้วกันนะนะเออฮ่าฮ่าพินเมกาก็ผินเมก้านะฮะมีอยู่เยอะพอสมควรนี่เยอะแล้วถือว่าเยอะแล้วนะประมาณนี้น,นะซึ่งมีฝารถไอวีด,ด้วยซึ่งนะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเมือนี้ยผมลืมลงมอสบอกว่าอะไรเช็คไอบีนะครับเออโอเคฮิวนะแล้วโอเคไปนึกว่าลืมฮิวเลแม่ไปสวยปว่าววะอ๋ออยู่ไหนแล้ววะไม่รู้เลยไม่รู้จริงเลยนะตัวอะไรเอ่ยเทเดอร์หรือว่าเออไม่ใช่เทเดอร์แล้วผมลองคิดผ่านแล้วล่ะมันแบบตัดผ่านไปแล้วมันไม่ใช่เอ้ยวอลเคนเนียนไม่ใช่เอ้ยเฮ้ยคนนี่สิเมยอืออแบ๊กเคลนพอดเดอร์ดอบเพลมาเลยเจ้าก,การพอดเดอร์ไปทำอะไรอ่ะ ไฟเวอร์อเหรอมันก็ไม่ใช่นะครูอ่ะอืมอืมเฮ้ยสวยเฮ้ยสบดีเฮ้ยมิวอ่ะมิวมิว,ม,ว,ม,วมิวทูด้วยถ้าเกิดเอ่อผมฆ่ามันได้มันจะดีว่ะเราก็จะได้ทำมิวทูลแล้วก็ใส่ร่าง X หรือ Y วะน่าจะ X มัง่งมั่งนะพลังจิตใช่แล้วว่ะเออนี่ไงพลังจิตมันไวกว่าผมแพ้และนี่ไงว่าไอ้เอานี่ นะโอ้ไปรถอนี่กำลังไปรแปรปดีเถอะเราสู้ไม่ไหวเว้ยมันหล่อเท่กันไป,ไปนั่นน่ะนะฮะเออแล้วเรามีตัวดีๆก่อนแบบชนะทางอะไรอย่างงี้ก่อนนะผมคิดว่าน่าจะเอามาทุกตัวบางที่มันเกี่ยวกับอ่าตัวหลังผมน่าเหมือนคนจะมีทุกธาตุเลยคิดว่าล่ะมันมีอยู่แค่ไม่กี่ธาตุเองห้าธาตุเองแล้วดินน้ำลมไฟมันมีลมบ้างไหมไม่มีดิ <laughs> เออนะฮะเปลี่ยนจากลมเป็นดินอะไรเงี้ยเออมันห้าตัวหกตัวดิเออนะฮะแล้วรอนไมไ่รู้ดูมันก็ไม่ได้มีอยู่ห้าด้วยวะมันมีมังกรด้วยมันมีไฟอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะเป็นกรเดินทางหรอแนีนักเดินทางโอ้โหไม่น่าใช่แล้วสกินก็ไม่น่าใช่แล้วมันโอตาคุเลยแหมอือดับเบิลคริก ไอ้สโสนเอามาทำไมเฮ้ยเฮ้ยทาไฟอือติดไฟตายอีย่เฮอ้เราเดินทางไปฝั่งนู้นแล้วกันนะเฮ้ยไม่ฝั่งนู้นนะครับตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นหมแบบว่าอะไรเอ่าไม่ได้ว่าอะไรเอ่านั่นสิต้นไม้เชอร์รี่นะเป็นป่าของเชอร์รี่เว้ยนะ่ะงงสิของผมปลาพาไปให้ดูนะนี่นี่เนี่ยคบประดิเออผมพาไปดูระหว่างรอมิวเกิดนะ อยู่มาหลายพาร์แล้วนะไม่เกิดเลยจริงๆรู้สึกเกิดยากเกิดไปไหมหนึ่งยี่สิบสี่หัวหอมอ่ะเอาหัวหอมแรกกระบาปั๊บบาดป้าเยลอ่ะนี่เฮ้ยตีปิตีมันไม่ได้หรอเออมันมันไฟเหมือนกันเนี่ยเราลืมเลยมันไฟตายซะตายซะพวกมึงเออเฮ้ยได้ตังค์มาหน่อยหนึ่งทัวร์เลยไหมมันน่าจะมีบอกนะว่าเราได้ตังค์มาเท่าไหร่ ซึ่งะช่างมาเถิดจะพาไปดูดีกว่าอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวนี้นเราไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวเนี้ยเนี่ยอ่าตัวอะไรวะไม่รู้จักเว้ยคูมาร์ไงไม่ใช่คูมาเป็นคนละสีเลยเว้ยมาว่ามาเฮ้ยเตีวิดโเดดี้ตีวิดโเดดี้มีอื้อมีดีแค่ตัวใหญ่ดีแล้วอะไปตัวอะไรนักสู้เว้ย ชัวมือขึ้นแล้วมุนมุนไม่เลยฮะเออไม่เข้าเลยก็ยังก็ยังจะกดท่านี้เนาะไม่เข้าเลยเนี่ยนะเก๊โครงงะไม่ได้ใช้มานานแล้ววเอเทอร์ชูริเคนเฮ้ยปาได้ด้วยเฮ้ยเอาเอา,เอาไงวะปาได้ด้วยอไอ้ประเด็นอะ่ะนะโอ้โหมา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 ,มาวาเอเทอร์ชูริเคนล,ละ่ะไม่เข้าเลยโอเคจำจะจำเอาไว้โอเคไอ้การดอ้นไม่ใช่ไม่ใช่ มรูปร่างเหมือนแกนด้าเลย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 มองแบบเพลินๆอ่ะเฮ้ยวิวอัพอ่ะอืมมา้าม้าเวนมา้าวอลเคนเนียนน่ะอือแตกได้ตังมานิดเดียวเองจ้าเจ้าได้ว่ามีอยู่ประมาณหมื่นสองนั่นแหละนะตอนนี้มันไม่ขึ้นเลยไม่แต่พันเดียวจ้าเยอมากนี่นะนี่ๆๆรอๆๆเดินไปแบบไปไป,ไปสบายโคเวอร์เฮ้ยมิวแหมปืนมันไม่พร้อมอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่พิ่มเพโอเคนี่ถึงว่าสวยด้วยเลย,เลยสวยมากนี่วันนี้เราอะไม่สู้ยสูไปตังก็ได้นิดเดียวบางตัวก็ได้เยอะๆนะนี่ถ้ำโอ้ว้าวทางเชื่อมเองทางเชื่อมอ๊บเอือเอ้อโลกแห่งน,นี้ทั้งสวยงามจริงเลยนี่ ไปหามิวต่อนะตอนนีญญ้มันจะมืดแล้วซึ่งมิวเกิดตอนเช้านะเพราะมันมีคนบอกผมมาไว้ว่ามิวเกิดตอนเช้าแล้วครับพี <c oughs> ต่ตัวอะไรอ่ะตัวเราจุ๊งุ๊งวิ่งจุ๊งวิ่งตัวอะไรอ่ะูู้ตายไปแลไม่รู้นะซึ่งมีคนบอกผมว่ามันเ,เฮ้ยอยุ้อยอุยออุ้ออุ๊อยอยุอยอยุอยอยุยอุยอุ เอาเมื่อกี้ใช้ใช้บอลโอ้โหกดโอ้ว้าวมือลั่นโอ้ว้าวว้าวนี่เป็นหาอะไรบ้าปาป่า,ปา,ปาอีวุ้ยเนี่ยเดี๋ยวรอจับให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวอ่าคิดตอนนี้ทุกคนคิดไว้ก่อนเลยว่าจะเอาอีวุยเนี่ยเป็นล่ากอะไรนะก็จะมีแฟลลี่น้ําแล้วก็มืดแล้วก็มีไฟแล้วม,มีอะไรอีก <c oughs> บ้างถ้าพีา่ผิดอยู่แค่นี้มั้งนะอยากอยากให้เป็นอะไรเมนเอาไว้ได้นะผมจะดูอันที่เมนเยอะมากที่สุดแล้วก็ มาหารไปวันแล้สอนสับคลิปนั่นแหละผมก็จะนี่นะจะเอามาทําเป็นนิวัฒนาการแล้วนะเออผมรับจับไปว่าตอนเนี้ยเริ่งเกิดที่เกิดของอูยูอ่ะเสียใจแต่ว่ามันไม่ได้เนี่ยอีวูย์บอกว่าชายนี่นะถ้าจะได้ชายนี่มาอีวูยสีขาวอ่ะจะดูสวยมากนะเ้ยนานแล้วนะเฮ้ยเริ่มนานแล้วทอมเมอร์บอลก็ไม่อยากใช้นะเพราะมันหายากค่อนข้างยากอยูอย่นะเนี่ยคนเริ่มพิมพ์แล้วมันก็ไม่ได้ยากแล้วพี่มันหาง่ายมากเลยพี่ ในเงี้ยเออผมบ้าแล้วแมเ้เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดทักทีวะเฮ้ยแบบเออเออคือกดลันทำไมเนไหนล่ะปลาบอลสดไม่ยังเลยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีวีเฮ้ยอีวีตัดตัวเล็กเออฮะอุ้ยตัวเล็ก โอ้โหแตกเลยอีวยตัวนี ah, wait, ้มันไร้กาดไม่ใช่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ขามัวมัวก็ได้แหละเฮ้ยเฮ้ยพันนี้ต้องได้อีวูเว้ยโอ้โหตื้นตื้นตื้อเออตื้นโอเคจับเผื่อนี้ยจับเผื่ง่ายจะได้ไม่ต้องวิ่งไล่จับอะไรเอ้ยงั้นนะโอ้ก็ตีมันตายนะเออก็เลยไม่ตีเลยดีกว่าเนอะ เฮ้ยเฮ้ยดิ้นรนเหรอเราดิ้นดิ้นรนเหระเสียบอลไปหลายลูกเลยแต่ผมก็ได้จะจับแหละเพราะว่าบอลมันมีซื้อใหม่ได้ง่ายแต่อีวีเนี่ยนะมันค่อนข้างบบว่าโซนเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาไงเข้าใจไหมผมอยู่แต่ตรงไทก้าหฮิวอะไรตรงนั้นนะฮะเออผมไม่ได้โอ้เยจัดเยจัด ได้ไหมได้ไได้ไ,ไดไ้ไม่ได้เสียไปเกือบสิลูกเฮ้ยผมว่าเกินสิบลูกแลยผมว่าผมว่านะเฮ้ยติดโอ้โหไม่ติดนะเออทามเมอร์บอลไปสักลูกหนึ่งอะสักลูกนึงของดีเนี่ยแมโอ้โหยังไงเออปล่อยสองลูกหรือว่าลูกเดียวคืออะไรได้ไหไมไดไหมไไหม ตรงหน้าเออสวยอีวีอีวีโอเคนะเรากลับไปตรงบ้านเราดีกว่าเพื่อเชยชมโสมงามของอีวีที่าดีกว่านะเอออีวีอยู่ในพีซีมึงเลี้ยวอะไรเงี้ยนะเออเท่าดีมากเลยนะเออเสียบอลไปพอสมควรนะโอ้โหเหลือห้าสิบเลยนะแล้วก็เดินไปแล้วเออเออ ๊บเฮ้ย <Hey, S 1> แมวเวนเหรอแมวแมวเวนกระดิ่งไม่ได้ต้องกาแล้วกระดิ่งเหรอหิวอาหารก็เหลือก่าแล้วโอเคได้โยนแม่ตรงนู้นมีอาหารเยอะอเว้ยที่บ้านนะนะนี่ไปโอมขอมดูไปไม้มมมลวงนะฮะฝั่งซ้ายเราเนี่ยตรงนี้นะตัวหมีหมีหม,มีแม่โอเค นี่ไปโอมขอดูร่วงนะฮะฝั่งซ้ายเราเนี่ยตรงนี้นะมีมีม,มีแม่เฮ้ยนี่อยู่เหย่อตัวนี้นะปลูกเฮ้ยปลูกเฮ้ยปลูกดี้ได้ด้วยเพิ่งรู้เนี่ยเล่นมาหลายปีเพิ่งรู้ว่ามันปลูกบนดินได้ผมรู้แต่มันปลูกในกระถางได้ครับไอเจ้านี่นะฮะอะไรอะใน,ม,น,ม,นมันจะปลูกในกระถางได้กับในบนทรายนะครับบนทรายนั่นแหละผมรู้อยู่แค่นั้น แต่บนดินเนี่ยเพิ่งรู้เลยความรู้ใหม่แม่หมอฉันก็เก่าเก่าแต่เพิ่งจะเปะิดเป็นความรู้ใหม่แล้วอีวีอีวีอีวีรู้สึกอีวีโอ้โหสเปเชียร์แท็กวะอ่าช่างมาแล้วจะเอามาตกแต่งครั้งให้สวยงามแล้วกันได้เฉยเนาะเออนะอ่าเวฟเวฟสิบแปดตอนไหนวะเนี่ยลืมเลยนะเออ กำลังจะทาไฟเลยมาดับเบิลคลิกใส่แท็กอื่องมมันจะ <c oughs> อีซี่เออ้ยฮอลโลบี้ว้าฮอลโลบี้ฮอลโลบี้แท็กเฮออ้ตัวนี้รถด,ด่วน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 มันอะไรรถด,ด่วนรถด,ด่วนน่าลรักมากน่ารักโซคิวมากื้มค่าแม่งทิ้งเลยค่าทิ้งปึ๊บปึ๊บเออได้ใหญ่ถือว่าดีนะดีไปหมอนายกับถังอ่ะดีดีด เออเนี่ยมาสวยมันมีแก๊สเอาขนแกะเป็นย่อยเป็นนี่ไ,ได้ไหมสลิงเอสปริงสี่อันอะไรไหมอืมถ้าได้เนี่ยผมจะดีมากเลยมันจะดีต่อใจล้งลงลางแรกน็ตัวโวยผมขอตัวดังแรกในเวอร์ซับสามอะไรกันครับนี่เออเดี๋ยวไม่เอาเวลน้อ,อ,อยเกินไปนัดน,นี่ต้างอะไรตัวนะโวยผมขอตัว้างแรกในเวอร์ซับสาม อะไรกันครับนี่อเดี๋ยวไม่เอาเวลน้อยเกินไปนันนีตีวะยังไงละเฮ้ยเฮ้ยค้าง N Battle ได้ไหมเนี่ยฮะมีคำสั่งอะไร N b a t แ l e NBT ปเนบีทปะก็คือ n ออะไรวะเบลอโอเคแล้วขออนุญาตแล้วกันนะครับครับคิวอ้าเฮ้ยไม่ได้ด้วยเกมสักครู่แล้วกันนะสักครู่สักครู่ โอเคนะครับแล้วนกะ็หลังจากที่ตัดไปนะครับนะผมนี้ผมได้มาตัดมาอัดใบในวันถัดมานะครับซึ่งก็วันที่ลงคลิปแล้วซึ่งก็เออช่ามามนะครับผมจะพยายามทําให้ทันที้ทันนะเออก็นะครับช่ามเนะี่ยซึ่งผมตัดชนส่วนนั้นไปเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเพราะว่าที่เว้ยไฟล์มันมีปัญหานะครับเพราะว่ามันมันแบบว่าอะไรกระตุกแบบกระตุกมากอะ่ะถ้าแต่ผมเข้าเกมไปใหม่นะมันจะกระตุกมากแถมมีเสียงแทรกอะไรก็ไมไปรู้นะครับก็ เออนะครับแต่เริ่มใหม่เอ้ยก็เลยนี่นี้ใหม่นะฮะอ,อธิบายใหม่นะแทนที่จะเขียนนะครับเ <_ D> อเคนะครับ้ะก็โอเคทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมสนุกก่อนที่ผมจะปิดคลิปได้นะครับก็คือกิจกรรมน,นี้นะครับบวชื่อนะครับว่าเอาตัว v o c a b u l a r เนี่ยเป็นชื่ออะไรนะครับซึ่งจะไม่เอาเกี่ยวกับศาสนาแล้วก็แล้วก็ภาพอาณาจัตรนะครับผมไม่เอานะแล้วก็ นะแค่นี้แหละเออไม่ต้องมีแล้วกอหรอกนะครับเออสำหรับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับก็เจอกันคลิปหน้านเลยลวกันนะครับซึ่งขอโทษด้วยเลยละกันนะที่ตัดออกไปเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับเวลวก็เก็บคองอาเวลห้าสิบสามอะไรงี้แล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านเลยลวกันนะครับบาย